คุณนิพนธ์อาชีพขับรถแท็กซี่ป่วยเป็นโรคสะเก็ดเงินอย่างรุนแรงโดยเป็นผื่นขึ้นทั้งตัวบางจุดก็เป็นสะเก็ดแข็งทำให้คันไปทั้งตัวแต่เมื่อได้ทดลองทาน แอสต้าเอ็กซ์ สะเก็ดจากที่หนาๆก็บางลงอาการคันก็ลดน้อยลงจากเดิมมาก
ครับผมชื่อนิพัฒน์พิมพานะครับมีอาชีพขับรถแท็กซี่นะครับ เอ่อ ป่วยเป็นโรคสะเก็ดเงินนะครับเป็นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เอ่อกลุ้มใจนะครับคือ ตรวจเลือดก็ไม่เจอเชื้อ มันเป็นผื่นขึ้น ทั้งตัวครับแต่บางบางบางจุดก็จะเป็นหนา เป็นเหมือนสะเก็ดอะครับ เหมือนเกล็ดปลาครับ ก็ ไปตรวจทุกโรงพยาบาลแล้ว ทั้งเลือดก็ไม่มี เชื้อราแบคทีเรียไม่เป็น ก็กลุ้มใจยิ่งกลุ้มยิ่งขึ้นครับทำให้ ขับรถรับส่งผู้โดยสาร มีแต่คนรังเกียจนะครับ เพราะว่ามันขึ้นขึ้นขึ้นมาก มันขึ้นตามตัวครับ ตามตัวตามแขน ศีรษะครับ ศีรษะก็ขึ้นตามริมศีรษะนะครับ มันจะขึ้นหนาๆ แล้วก็ ไปรักษาเกือบ หลายที่แล้วครับ ก็ไม่ได้ผลอะไร มีเพื่อนบ้านแนะนำให้ผม กิน แอสต้าเอ็กซ์ ครับ เอ่อ กินแล้วหนึ่งเดือนแรก สะเก็ดมันไม่มีเบาบางลงนะครับ แล้วพอ ความอาการคันก็ ลดลง มาประมาณสองเดือนก็ ของใหม่ไม่มีขึ้นนะครับ พวกสะเก็ดต่างๆก็ไม่ขึ้นนะครับ พอเข้าเดือนที่สาม ความรู้สึกว่าสะเก็ดเงินเริ่มเบาบางแล้วจางลงไปเลยนะครับ ทำให้ผมดำเนินชีวิตขับรถแท็กซี่ได้โดยไม่ต้องหวั่นวิตกกับผู้โดยสารว่าจะหาว่าเอาโรคติดต่อมาให้ครับ แข็งแรงครับดีขึ้นครับ เดิมทีขับได้ แค่แปดชั่วโมง ตอนนี้ก็ไปถึงสิบสองชั่วโมงได้แล้วครับ ผู้ใดที่ป่วยเป็นโรคสะเก็ดเงินนะครับ หันมารับประทาน แอสต้าเอ็กซ์ นะครับ ผมลองแล้ว สามเดือนเห็นผลเลยครับ อาการจะเบาบางและหายไปครับ ทำให้เราขับรถดำเนินหน้าที่การงานของเราได้โดยที่ ไม่วิตกกังวลครับ